สวัสดีครับ วันนี้พามาชม 10 อันดับพระเครื่องสายมหาอุดนะฮะ ที่อาจารย์โอ๊ตบางแพเขาจัดไว้นะ ว่ามีอะไรบ้าง นะฮะอันนี้ผมขอไม่เรียงลำดับนะ อันนี้ก็พูดตามที่ พี่เขา ลงไว้นะเป็นบทความนะ ผมก็ลองเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะ ว่าใครชอบองค์ไหนหรือว่าอะไรเงี้ย หากพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ผมว่า ชิ้นแรกเป็น หลวงปู่นาคนะ วัดห้วยจระเข้นะครับ นี่สายนครปฐมนะครับ เหนียวจริงนะครับ จะมียา จานยันพุทธซ้อนที่อ่านว่านโมพุทธายะ พระเจ้าห้าพระองค์นะ อันนี้เหนียวจริงนะ ฟันไม่เข้ายิงไม่เข้านะ ราคาตอนนี้โอ้โหแพงมากนะ เล่นหาต้องดูคนดูเป็นนะ ต้องบอกงี้เลย แล้วก็พระสายนครปฐมเนี่ยเกจิเยอะมากนะครับ เกจิเก่งๆเยอะเยอะมากๆเลย ถ้าบอกเรื่องปิดตานี่เขาบอกว่า หลวงปู่นาคเนี่ย จักรพรรดิเลยในเนื้อเมฆพัดเนี่ยด้วยกันทั้งหมดเนี่ย นะหลวงปู่นาคเนี่ยคือสุดยอดเลย ในสายมหาอุดนะครับ แล้วก็มีหลากหลายพิมพ์นะ ไม่ใช่มีพิมพ์เดียว ซึ่งความหายากนะไม่ต้องพูดถึงนะ เล่นหากันตอนนี้แบบโห สุดยอดนะครับ ราคาแพงมากเป็นล้านนะครับ ใครเล่นไม่เป็นนี่อย่าไป ยึกยักไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เสียตังค์ฟรีนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ นี่ของราชบุรีนะ เป็นเหรียญปีลึกมาก2465นะ หูเชื่อมนะ โอ้โหเหรียญนี้ก็หายากมากเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะลงหัวใจนะ หัวใจนะ วะหรคุณอสังวิสุโสปุพะพุพะนะโอ้โหหายากมากเหรียญนี้นะ บอกเลย เจอนี่ โอ้หลายแสนสภาพนี้น่าจะโอ้โหเฉียดล้านซะมั้งผมไม่แน่ใจนะราคาไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นพระสายมหาอุดที่พี่เขาลงไว้ว่าเป็นเหรียญสายมหาอุดไม่เกี่ยวกับเครื่องรางนะฮะนะเป็นเหรียญเป็นอะไรพวกนี้ นะเป็นพระเครื่อง เขาบอกว่าเหนียวมาก อันนี้นะ สายราชบุรี อ่ะ เดี๋ยวไปชมองค์ถัดไป อ่ะเหรียญต่อไปเป็นเหรียญของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะ แต่เหรียญนี้ออก เป็นถ้าเขาเรียกกัน พื้นที่เขาเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับ เป็นหลวงปู่สุขเนี่ยปลุกเสกด้วย นะฮะคือทางเว็บไซต์เนี่ยที่ผมนำข้อมูลมาให้ดูเนี่ยเขาน่าจะลงรูปผิด นะแต่ว่าใครอยากได้ปู่สุขก็เช่าบูชาองค์ รุ่นนี้ไปราคาไม่แพงด้วยครับหลักร้อยถึงหลักพันนะไม่แพงด้วยใช้ได้เหมือนกันหลวงปู่สุขปลุกเสกด้วย ราคาก็ไม่แพงเกก็ไม่ เหมือนไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่เคยซื้อนะแต่ว่า มีอาจจะมีแต่อาจจะมีน้อย นะฮะ ก็สายหลวงปู่ศุขนี่ก็คือท่านเป็นพระสายเหนียวอยู่แล้ว แล้วเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรด้วยโอ้โหเป็นพระที่เก่งมากนะของจังหวัดชัยนาทเนี่ยคือเบอร์เทียบก็คือเบอร์หนึ่งเลยจังหวัดชัยนาทเนี่ย หลวงปู่ศุขนี่สุดๆนะฮะอ่ะ เพราะว่าพระพิมพ์ของท่านส่วนใหญ่จะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นพวกประภารัศมีมณฑลนะครับถ้าหลายคนรู้ผมไม่ต้องเอารูปลงให้ดูเนาะ เพราะพระท่านค่อนข้างดังนะแต่ว่าซื้อหาก็ต้องระวังเพราะของปลอมเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูเหรียญถัดไปเหรียญต่อไปเป็นเหรียญราชบุรีแล้วนะครับราชบุรีนี่ก็พระเยอะมากเลยเป็นเหรียญหลวงปู่ก่อมวัดขนอนนะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากเลยนะครับคนพื้นที่นี่รู้เลยว่า เกี่ยวกับคงกระพันชาตรีเนี่ยโอ้โห เหรียญนี้นี่สุดยอดแต่ราคาค่างวดเนี่ยผมไม่ทราบนะเป็นเหรียญปี2466นะเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมนะ ด้านที่ลื่นๆนี่จะเหมือนมีเป็นรู้สึกเป็นรอยจานเป็นรอยจานเก่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหรียญของราชบุรีข้างเป็นเลื่อยนะของปลอมเขาบอกมีก็เลื่อยเหมือนกันนะอันนี้ซื้อหาต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ดูไม่เป็นหรืออะไรไม่เป็นเนี่ย ก็เสี่ยงไม่ได้เลยนะครับพระเครื่องที่มีราคาสูงนะครับแต่เป็นเหรียญที่หนึ่งในเหรียญที่อาจารย์โอ๊ตบางแพเขาจัดอันดับให้นะ อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์โอ๊ตด้วยที่แบบว่า นำข้อมูลมาให้รับชมไม่มีผิดถูกนะพี่ๆใครชอบเหรียญไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะคอมเมนต์บอกได้หรือว่า พี่ๆชอบเหรียญรุ่นนี้ที่ไม่มีในที่ผมเล่าไปก็คอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเหรียญถัดไป อ่ะเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะเว็บไซต์เขาลงไว้ผิดนะอันนี้ผมมาแก้ให้เลย เหรียญท่านรุ่นแรกไม่ใช่อย่างนี้นะครับเหรียญท่านรุ่นแรกเดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะก็คือใครอ่านเว็บไซต์มากๆแล้วเราต้องวิเคราะห์ตามด้วยเดี๋ยวบางทีเข้าใจผิดนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูรุ่นแรก ก็จะเป็นทรงอย่างนี้หน้าอย่างนี้ฟอนต์ตัวหนังสืออย่างนี้นี่คือรุ่นแรกปี2493นะเป็นพระนครปฐมอีกแล้วคือพระนครปฐมเนี่ยเกจิค่อนข้างเยอะและเก่งนะ เก่ง นี้ต้องบอกเลยแต่อันนี้อาจารย์โอ๊ตในบทความเนี่ยในเว็บไซต์สนุกเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์โอ๊ตบอกว่าเป็นสาย เหนียวมหาอุดนะฮะ นะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ แต่เป็นเหรียญยอดนิยมอยู่แล้วของ หลวงพ่อเงิน นะเล่นกันโอ้โหเล่นหากันแพงนะครับ มีทองแดงรมดำอย่างเดียวด้วย 1,000 เหรียญโอ้โห เดี๋ยวไปดูเหรียญถัดไปว่าเป็นเหรียญอะไรนะฮะ หายากเหมือนกันนะเนี่ย 1,000 เหรียญอันนี้ผมเพิ่งรู้นะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแทนวัดแก้วฟ้านะครับราชบุรีอีกแล้วนะครับมีราชบุรีกับนครปฐมนี่นำเลยนะ เหรียญรุ่นแรกนะครับมีหลายเนื้อ แต่รวมๆแล้วเนี่ยสร้างน้อยปี2507นะ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งสายมหาอุดที่อาจารย์โอ๊ตบางแพเขาการันตีว่า เป็นสายเหนียว เป็นสายเหนียวสาย ทนอยู่ยงคงกระพันนะครับ เป็นเหรียญโอ้เป็นเหรียญค่อนข้างหนานะครับขอบข้างค่อนข้างหนาเลยแต่มีเก๊นะอันนี้ผมดูให้ด้านหลังจะเขียนที่ระลึกศิษย์ ป่าไผ่สยามนะ เหรียญราชบุรีนี่ เหรียญเก่าเหรียญลึกๆเยอะนะฮะ อันนี้อาจารย์โอ๊ตการันตีแล้วก็ มีหลายเนื้อด้วยนะแต่รวมๆคือน้อยประมาณนั้น ด้านหลังเป็นพระยืนนะครับ เดี๋ยวไปดูเหรียญถัดไปกันเลย เป็นเหรียญหลวง พ่อหนูวัดทุ่งแหลมนะ จอมบึงราชบุรีอีกแล้วนะครับอันนี้เหรียญปีไม่ลึกนะ อันนี้เป็นเหรียญปี23นะ ไอ้ที่รูปมาลงนี่ผมดึงมาจากเว็บไซต์ที่เขาเอาลงบทความไปนะแต่ผม เห็นสังเกตว่าโค้ดเนี่ยเป็นเลข1แต่ หลายๆเหรียญเนี่ยเป็นดอกจันกับเลข23นะแต่อันนี้ไม่มี อันนี้เป็นเลข1นะหรือว่าอาจจะเป็นเหรียญพิเศษก็ได้นะอันนี้เราก็ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้สายนี้เลยต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นหลังยันหนุมานนะ หนุมานเชิญธงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไม่มีความรู้เลยเหรียญนี้ต้องยอมรับนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้ามไปเหรียญถัดไปเลยครับ เหรียญหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะที่เขาบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ผมให้ทายที่ไหนนี่ราชบุรีอีกแล้วนะครับโอ้โห เดิมๆลมดำกิ๊บกิ๊บนะ จัดสร้างปีอะไรเอ่ยไม่แน่ใจนะอันนี้บอกตรงๆปี11โอ้โหปีลึกนะเนี่ยปี11นี่ก็ค่อนข้างลึกนะปี0ขึ้นมาถึง11ถึง20เนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างนิยมกันหมดทั่วประเทศเลยนะแต่อันนี้เขาบอกปี11ผมไม่แน่ใจเรื่องปีนะ เขาบอกปี11เพราะว่า อันนี้เขาลงไว้นะตามเว็บไซต์แต่ว่าเป็นเหรียญราชบุรีนะครับ หลวงพ่อสง่า นี่ใครชอบสายราชบุรีนี่ต้องคลิปนี้เลยนะ <laughs> อันนี้ก็ลงไว้ปี11นะแต่ผมไม่แน่ใจนะ โอเค เดี๋ยวไปเหรียญถัดไปเลยครับ เหรียญถัดไปก็จะเป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะนี่หลวงพ่อเปิ่นเนี่ย บอกตรงว่าเหรียญท่านนี่ค่อนข้างเยอะแต่นี่เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะปี19นะวัดบางพระ นะ ยัน8ทิศกำกับด้วยยัน9ยอดนะนี่เขาบอกมา อันนี้ สายเหนียวเนี่ยต้องรู้กันเลยว่าหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยเป็นพระที่ไม่ลึกมากแต่ว่าเป็นพระที่เก่งเก่งมากเลยเรื่องสักเรื่องอะไรนี่ท่านเก่งมากเลยสายเหนียวเนี่ย คือ เวลาคนไปขึ้นครูท่านนะแบบหมายถึงว่าไป พิธีที่วัดท่านเนี่ยคนเยอะมากนะ คนค่อนข้างเยอะมากเลยคนศรัทธาท่านเยอะมากนะคือเป็นอาจารย์ที่สายเหนียวที่สุดยอดจริงในยุค 20ขึ้นมาง่ายๆ20ขึ้นมาเป็นอาจารย์ที่เก่งมากนะเป็น พระที่เก่งสายเหนียวเลยอันนี้ผม ยอมรับเลยนะหลวงพ่อเปิ่นนี่เก่งจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูชิ้นถัดไปว่าเขาจะจัด เป็นวัตถุมงคลบ้านมีดีนะหลวงพ่อเที่ยง น่วมมานาจะอ่านสับกันนิดนึงหลวงพ่อเที่ยงนะหลวง ไม่ใช่หลวงพ่อพูดผิดนะครับเป็นพ่อเที่ยงน่วมมานานะฮะก็คือเป็นฆราวาสนะเป็นสายฆราวาสสายสักยันต์สายเหนียวอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น กึ่งวัตถุมงคลไปแล้วนะอันนี้ในเว็บไซต์เขาเขียนบอกว่าเป็น10 1ใน 10นะอันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้ว นะก็เป็นการสักยันต์แต่ คือ เป็นยันที่เขียนละเอียดนะต้องยอมรับแต่ว่าต้องซื้อหาต้องระวังและต้อง เพราะว่ามันเป็นการเขียนล้วนๆเราต้องจำลายมือให้ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวไปซื้อของปลอมเนี่ยขนาดเหรียญยังเก๊ได้แล้วพวกนี้โอ้โห อุตลุดเลยต้องระวังนิดนึงนะครับต้อง ดูกับคนเชื่อใจไว้ใจได้นิดนึงนะอันนี้ต้องระวังแต่ว่าของท่านดีนะ ชื่อเสียงเนี่ยมีโอ้โหยาวนานแล้ว บ้านมีดีเนี่ยพ่อเที่ยงน่วมมานาเนี่ยนะอันนี้ผมรู้จักชื่อนานแล้วแต่ว่า ไม่ค่อยรู้ถึงวัตถุมงคลท่านเท่าไหร่นะแต่เนี่ยเพิ่งมาเห็น เพิ่งมาเห็นไม่ เราอาจจะไม่ใช่สายนั้นนะฮะส่วนใครชอบอันไหน หรือว่าอะไรพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ด้วยความสุภาพต้องขอบคุณข้อมูลจาก วีโอสบางแพแล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์สนุกนะฮะที่รวบรวมข้อมูลมาให้ นะฮะ และส่วนคลิปนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวผม ชอบเป็น หลวงปู่เอี่ยม นะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ อันดับแรกเลยที่ผมชอบนะ เหรียญปู่เอี่ยมวัดหนัง ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยวัดสะพานสูงเนี่ยอันนี้ผมชอบส่วนตัวนะในเครื่องรางที่คิดว่าสายเหนียวเนี่ยนะ พี่ๆชอบ พระเครื่อง รุ่นไหนที่คิดว่าเหนียวสุดแล้ว นะฮะส่วนตัวผม ปู่เอี่ยม นะปู่เอี่ยมวัดหนังปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ที่ผมชอบปู่สุขเนี่ยก็ชอบนะฮะ พี่ๆชอบ พระเครื่องสายเหนียว รุ่นไหนพิมพ์ไหนลงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับพูดคุยด้วย พิมพ์คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนิดนึงนะพี่นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วแต่คนชอบบางคนชอบพระเครื่องรางท้องถิ่นก็มีบาง เครื่องรางท้องถิ่นเก่งๆมีเยอะนะครับแต่ว่า คือ ไม่ได้ออกสู่สายตาคนทั่ว ประเทศบางทีเหตุผลเพราะมีน้อยจัดสร้างน้อยบางทีเหตุผลเพราะลูกศิษย์น้อยก็เป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ อย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะให้วัตถุมงคลเข้มขลังก็ควรทำดีด้วยนะครับไม่ควรทำดีควรหาเงินด้วยนะครับด้วยความบริสุทธิ์นะมันก็จะได้ส่งเสริมกันไปนะพี่ๆหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ